วงล้อแห่งชีวิตทั้งแปดด้านนะครับ ก็มีเรื่องของการพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตใจ ช่วยเหลือสังคม สุขภาพ การทำงาน การเงิน ครอบครัว แล้วก็เพื่อนฝูงนะครับ นะวงล้อแห่งชีวิตนะครับ หรือ Wheel of Life นะครับ ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินความสมดุลของชีวิต โดยแบ่งที่ออกเป็น แปด ถึง สิบ ด้านนะครับ แล้วแต่นะครับตำราแต่ละเล่มและหนังสือแต่ละเล่มอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ทฤษฎีนะครับด้วยการให้คะแนนตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ คะแนนในแต่ละด้านนะครับ เปรียบเสมือนซี่ล้อที่ช่วยให้รถแห่งชีวิตคุณนะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นนะครับ วงล้อชีวิตทั้ง แปด ด้านนะครับอย่างเช่นสุขภาพ health นะครับ การทำงานธุรกิจนะครับ work นะครับ การเงินนะครับ salary นะครับ ครอบครัว family นะครับ ความสัมพันธ์เพื่อนฝูงนะครับ relationship นะครับ แล้วก็การพัฒนาตนเองนะครับ personal growth นะครับ การพัฒนาจิตใจนะครับ spirituality นะครับ การช่วยเหลือสังคมนะครับ social นะครับ ไลฟ์สไตล์และความสุขนะครับ เอ่อ แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ environment นะครับ environment นะครับ ก็คือสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ช่วยให้คุณมีความสุขหรือไม่นะครับ โดยเราอาจจะควรที่จะนะครับตั้งคำถามนะครับ แล้วให้คะแนนแต่ละด้านนะครับ อย่างเช่นสุขภาพนะครับ ร่างกายจิตใจของคุณแข็งแรงแค่ไหน ฉันดูแลสุขภาพตัวเองดีแค่ไหน ฉันมีพฤติกรรมการกินดีสุขภาพไหม ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือเปล่า ฉันนอนหลับเพียงพอหรือมีพลังงานในแต่ละวันไหม ฉันมีปัญหาสุขภาพที่ควรแก้ไขหรือไม่นะครับ ให้คะแนน ศูนย์ถึงสิบ นะครับ ตามสุขภาพของคุณปัจจุบันคุณคิดว่าจาก ศูนย์ถึงสิบ คะแนนคุณจะให้เท่าไหร่นะครับ จดบันทึกไว้นะครับ อย่าโกหกนะครับ ความจริงนะครับ การงานหรือธุรกิจนะครับ work นะครับ งานของคุณเติมเต็มชีวิตของคุณหรือเป็นแค่ภาระนะครับ ฉันพอใจกับงานของตัวเองแค่ไหนนะครับ งานของฉันสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของฉันไหม ฉันมีโอกาสเจริญเติบโตพัฒนาทักษะในงานของฉันหรือไม่นะครับ ฉันรู้สึกว่างานของฉันมีความหมายและส่งเสริมคุณค่าไหม ฉันมีความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงานหรือเปล่านะครับ ให้คะแนน ศูนย์ถึงสิบ นะครับ ตามความพึงพอใจในงานของคุณนะครับ ตอนนี้นักศึกษาเป็นนักเรียนก็จะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับ ว่าเป็นไงการเรียนเนี่ยเรียนในสายที่ชอบหรือเปล่านะครับ การเงินนะครับ Salary นะครับ ก็คือคุณมั่นคงทางการเงินแค่ไหนนะครับ ฉันบริหารเงินตัวเองได้ดีแค่ไหน ฉันมีเงินออมและการลงทุนที่มั่นคงไหม ฉันสามารถรับมือกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดได้หรือไม่ ฉันมีรายรับที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตที่ฉันต้องการหรือเปล่า ฉันมีหนี้สินที่ควบคุมได้หรือไม่นะครับ ให้คะแนนศูนย์ถึงสิบนะครับ ตามฐานะการเงินของคุณนะครับ ได้เงินที่พ่อแม่ให้มาเรียนเนี่ยใช้จ่ายคุ้มค่าแล้วไม่มีหนี้สินไหมนะครับ เอาไปเล่นหวยอะไรเกินไปหรือเปล่า เงินหมดหรือเปล่า ใช้เดือนชนเดือนหรือเปล่านะครับ มีทำงานใครทำงานพิเศษมั่งหรือเปล่า ลองคิดที่ดีครับ เงินแล้วการบริหารการเงินเป็นยังไงนะครับ จากศูนย์ถึงสิบนะครับ พอใช้จ่ายหรือเปล่า ให้คะแนนตัวเองนะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ ครอบครัวนะครับ คุณให้เวลากับครอบครัวเพียงพอหรือเปล่า ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีและเติมเต็มกับครอบครัวไหม ฉันใช้เวลากับครอบครัวและคนที่ฉันรักเพียงพอหรือเปล่า ฉันให้การช่วยเหลือพวกเขาในยามที่จำเป็นได้หรือไม่นะครับ ฉันสื่อสารเข้าใจครอบครัวรอบข้างได้ดีหรือไม่ ฉันรู้สึกว่ามีคนสนับสนุนและอยู่เคียงข้างฉันหรือเปล่านะครับ คะแนนศูนย์ถึงสิบตามคุณภาพความสัมพันธ์ของคุณนะครับ แหมมีใครนะครับ นะครับ ให้ต้องให้ต้องให้ตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ควรให้กันเองนะครับ ซ้ำกันไม่ได้นะครับ ของใครของมันนะครับ ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนฝูงเป็นอย่างไรนะครับ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเป็นอย่างไรนะครับ ฉันมีเพื่อนที่สามารถพึ่งพาไว้ใจได้หรือไม่นะครับ ฉันมีการสื่อสารช่วยเหลือกับเพื่อนอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ เวลาที่ฉันอยู่กับเพื่อนฉันรู้สึกเติมเต็มและเป็นตัวเองได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าคบเพื่อนเพราะว่าเอาโดนเพื่อนครอบงำนะครับ ตามใจแต่เพื่อนนะครับ ไม่รู้ตัวเองต้องการอะไรหรือเปล่านะครับ เพื่อนของฉันเป็นพลังบวกและช่วยฉันเติบโตขึ้นหรือไม่ เราไปคบกับพวกมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไปคบกับคนที่ชอบบูลลี่คนอื่นอะไรเงี้ย ก็ถือว่าไปคบกับคนมองโลกในแง่ร้ายนะครับ เป็น negative นะครับ ก็ไม่ดีนะครับ ก็ให้คะแนนนะครับศูนย์ถึงสิบนะครับ ตามคุณภาพความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าตัวเองคบเพื่อนดีไม่ดีนะครับ การพัฒนาตนเองนะครับ เป็นอย่างไร คุณกำลังพัฒนาตนเองอะไรใหม่ๆ ให้ตนเองอยู่ไหม ฉันมีความสำคัญสำคัญกับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองไหมนะครับ ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องหรือไม่ ฉันมีเป้าหมายหรือทิศทางในการพัฒนาตนเองไหมนะครับ ฉันได้ออกจาก comfort เอ่อ comfort zone เพื่อเติบโตหรือไม่ comfort zone เนี่ยคือนะครับในนะครับ สถานที่ตนเองรู้สึกปลอดภัยนะครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับ ฉันมีทัศนคติที่ดีต่อความเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาไหมนะครับ ให้คะแนน ศูนย์ถึงสิบ นะครับ คะแนนต่อการเติบโตของตนเองนะครับ การพัฒนาด้านจิตใจนะครับ สภาพจิตใจคุณเป็นอย่างไร ชีวิตจิตใจเป็นอย่างไรนะครับ ฉันสามารถจัดการกับความเครียดนะครับ อารมณ์เชิงลบได้ดีแค่ไหน ฉันใช้เวลากับตนเองเพื่อสะท้อนความคิดฝึกสติหรือฝึกสมาธิได้หรือไม่ ฉันสามารถให้อภัยตนเองและผู้อื่นได้หรือเปล่า ฉันรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตและมองโลกในแง่บวกหรือไม่นะครับ ให้คะแนนศูนย์ถึงสิบนะครับ ตามสภาพจิตใจของคุณเอง ให้คุณคิดเองประเมินเองนะครับ อย่าหลอกกันนะครับ การช่วยเหลือสังคมนะครับ คุณได้ทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นและสังคมอะไรบ้างนะครับ ฉันได้ทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นและสังคม อะไรบ้างไหม ฉันมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือหรือทำประโยชน์ให้ผู้อื่นบ้างหรือไม่ ฉันมีเวลาหรือ ทรัพยากรที่แบ่งปันให้กับสังคม เช่นการบริจาคหรือจิตอาสาหรือไม่ ฉันช่วยเหลือเพื่อนครอบครัวคนรอบตัวโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าต่อสังคมและสร้างผลกระทบที่ดีให้กับโลกหรือไม่นะครับ นี่จะเป็นเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ใครประหยัดไฟบ้างครับ ใครทิ้งขยะ ใครแยกขยะบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตอบข้อนี้ได้นะ ให้คะแนน ศูนย์ถึงสิบ นะครับ ตามความพึงพอใจในตัวคุณต่อสังคมนะครับ ไลฟ์สไตล์และความสุขนะครับ คุณใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการหรือเปล่า ฉันมีเวลาทำสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขไหม อันนี้เป็นข้อเก้า ฉันให้เวลากับงานอดิเรกและกิจกรรมที่ชอบหรือไม่ ฉันมีความสุขสนาน มีความสุขในชีวิตประจำวันไหม ฉันมีเวลากับตัวเองให้ความสุขรู้สึกกดดันจากไม่มีไม่ขออภัยครับ ไม่รู้สึกกดดันจากภาระหน้าที่มากเกินไปหรือไม่นะครับ ให้คะแนนศูนย์ถึงสิบนะครับ ตามระดับความสุขของคุณนะครับ แต่ว่า นะครับนี่เป็นข้อเก้านะครับ เป็นข้อที่เกินมานะครับ แต่ก็คิดกันเล่นๆก็ได้นะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ ก็สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ช่วยให้คุณมีความสุขหรือไม่ ฉันมีสภาพแวดล้อม ความเป็นอยู่ที่ปลอดภัยอยู่แล้วรู้สึกมีความสุขสบายใจหรือไม่ ใครอยู่ใกล้กับเหมืองโปแตสบ้างครับ สารเคมีรั่วไหลอะไรเงี้ย ก็แต่ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมไม่ดีนะครับ อยู่ในที่ใกล้กับที่ทิ้งขยะอะไรเงี้ย เทศบาลอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะครับ สถานที่ที่ฉันอยู่อาศัยทำให้รู้สึกสบายใจและปลอดภัยหรือไม่ ฉันมีพื้นที่มีส่วนที่ทำให้ฉันผ่อนคลายและเติมพลังได้หรือเปล่า ฉันจัดบ้านที่ทำงานเป็นระเบียบเพื่อช่วยให้ชีวิตฉันมีสุขภาพขึ้นหรือไม่ ฉันได้รับอากาศบริสุทธิ์แสงแดดและธรรมชาติบ้างหรือเปล่า ให้คะแนนศูนย์ถึงสิบนะครับ ตามระดับ ความสุขสบายต่อสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปพิจารณาทำเป็นตารางนะครับ อาจจะเขียนก่อนนะครับ แล้วก็ ให้ความพึงพอใจนะครับในแต่ละด้านนะครับ ให้ตามความเป็นจริงนะครับว่าคนแค่ไหนคุณอาจจะมีสุขภาพให้เก้าคะแนนสุขภาพแข็งแรงดียังหนุ่มสาวนะครับการทำงานเอาให้แปดนะครับ การเงินเอาเจ็ดก็แล้วกันนะครับ ครอบครัวหกนะครับ เพื่อนฝูงอ่ะห้านะครับ เป็นคนเก็บตัวนะครับ แล้วก็พัฒนาตนเองนะครับ อาจจะเป็นแปดนะครับจะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับในเลือกลงวิชานี้ก็แสดงว่าชอบพัฒนาตนเองนะครับค่าจิตใจอับเจ็ดนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมก็จะเป็นห้านะครับ นะ โดยอาจจะวาดนะครับเป็นแผนภูมิรูปภาพนะครับ ดังนี้หรือว่าใช้ภาพที่อาจารย์ให้ไปก็ได้แล้วก็ทำสีนะครับ แล้วก็สเกลนะครับใช้จุดศูนย์กลางก็เป็นหนึ่งออกห่างมาหน่อยก็เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ออกมาจากจุดศูนย์กลางมากขึ้นก็เป็นสิบ นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับว่าใน แต่ละด้านมีที่แต่ละช่องอาจจะให้เป็นของอะไรบ้าง เช่นด้านสุขภาพ การงาน การเงิน ครอบครัว นะครับความสัมพันธ์เพื่อนฝูงพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตใจช่วยเหลือสังคมนะครับ แล้วก็จะเขียนให้แต่ละ ช่องแบ่งเหมือนแบ่งเค้กนะครับของวงกลมนะครับ แล้วก็จากนั้นให้ลงสีนะครับ ระบายนะครับ ตามที่เรา นะครับ ในตารางบันทึกไว้ อย่างเช่นว่า สุขภาพเนี่ยให้เก้านะครับ ก็ลงสี ไปเกือบหมดเลย เป็นอันสุดท้ายเป็นอันเดียวนะครับ แล้วก็การงานให้แปดนะครับ ก็จะลงสี เท่ากับแปดนะครับ การเงินนะครับ ให้เจ็ดก็ลงสีถึงเจ็ดนะครับ ครอบครัวนะครับ ให้หกนะครับ ก็ลงสีถึงหกนะครับ ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนะครับ ให้ประมาณ ห้า ห้านะครับ อาจจะเป็นคนเก็บตัวนะครับ เพิ่งมาปีหนึ่งอะไรเงี้ย ยังไม่ค่อยรู้จักใครอะไรเงี้ย นะครับ ส่วน นะครับ การพัฒนาตนเองให้แปด เอาเลือกเรียนวิชานี้อาจจะมีความหวังพัฒนาตนเองนั้นได้เป็นแปดนะครับ พัฒนาจิตใจนะครับ เอาจิตใจเป็นนามธรรมวัดได้ยากเอา ลงเป็น เจ็ดนะครับ ส่วนการช่วยเหลือสังคม อ่า เดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นคน เก็บตัวยังเข้ามายังไม่มีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้ประมาณห้านะครับ ตรงนี้เป็นต้นนะครับ นะ นี่เป็นแบบ ที่เป็นแบบสิบนะครับ ถ้าใครจะทำสิบด้านนะครับทำสิบด้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มาคล้ายๆกันนะครับ ก็วงวาดไปให้ วงกลมเหมือนกัน แต่ว่าต้องแบ่งช่องแบ่งเค้กให้มากขึ้นเป็นสิบส่วนนะครับ จากนั้นก็ นะครับลงไปนะครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลงสี แบบที่ทำไว้นะครับ ว่าแต่ละช่องเรากำหนดให้เท่าไหร่นะครับ เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวจะส่งภาพนะครับ ให้ไปลงสีนะครับ หรือใครจะเอาภาพอันเนี้ยไปพิมพ์นะครับไปนะครับ ส่งให้ทั้งสองอย่างเป็น พี ดี เอฟ แบบที่พิมพ์ได้เลยกับเป็นภาพนะครับ ใช้นะครับ โปรแกรมนะครับ ลงสีนะครับ Canva อะไรก็ได้แล้วก็ นะครับ แต่ละคนไม่ควรเหมือนกันนะครับ ส่งเป็นงานเดี่ยวนะครับ กับไม้จานดูว่า นะครับ ทั้งเอาเป็นแปดด้านแล้วกันนะครับแปดด้านแล้วกันทำหนึ่ง นะครับ แบ่งวงกลมเป็นแปดด้านพอนะครับ แล้วก็แต่คนไม่ควรซ้ำกันช่วยกันทำได้ครับตามความเข้าใจนะครับคาบแรกนะครับลองทำดูนะครับงั้นวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ เจอกันใน ครั้งหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะ บอกให้ อธิบายให้ฟังว่าทำใครที่ส่งมาทำถูกทำผิดยังไงนะครับ สวัสดีครับ